คุณกำลังฟัง Wandering in the Books Podcast มาเดินเล่นไปในหนังสือด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ เพียวค่ะ มาถึง อี พี ที่หกกันแล้วนะคะ อี พี นี้หนังสือที่เพียวหยิบมามีชื่อว่า The Why Cafe คาเฟ่สำหรับคนหลงทาง เขียนโดยคุณ John Strelecky นะคะ แล้วก็แปลโดยคุณธิดารัตน์เจริญชัยชนะค่ะ จากสำนักพิมพ์ Be(ing นะคะ จริงๆหนังสือเล่มนี้เนี่ยค่อนข้างจะเป็นหนังสือดังเลยนะคะ คิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงได้อ่านแล้ว แต่ของเพียวเนี่ย ตอนแรกเพียวก็ไม่ได้รู้จัก แต่ว่ามีพี่ชายคนนึงที่รู้จักกันเขาซื้อมาให้นะคะ แล้วก็อู้อ่านแล้วก็รู้สึกน่าสนใจจริงๆ ตัวหนังสือเนี่ยจริงๆเนี่ยเขาอยู่ในหมวดจิตวิทยาพัฒนาตนเองนะคะ แต่ว่าในการเล่าเรื่องของเขาเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็น how to หนึ่ง สอง สาม แบบมีแบบฝึกหัดให้ลองทำอะไรแบบนั้นนะคะ มันจะเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ยแหละที่เขารู้สึกเบิร์นเอาท์กับการทำงานหรือว่ารู้สึกสับสนกับการใช้ชีวิต แล้วก็พยายามที่จะออกเดินทางเพื่อไปชาร์จแบต ก็คือเหมือนที่เราเป็นกันทุกคนอะนะคะ แล้วก็ได้ไปพบเรื่องราวระหว่างทาง นี่แหละน่าสนใจตรงนี้ แล้วเขาก็มีปิ้งขึ้นมาเป็นแนวทางการใช้ชีวิตแบบใหม่ๆ ซึ่งเราก็จะได้เรียนรู้ไปพร้อมกับเขา และเพียวต้องบอกว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยอ่านง่ายมากนะคะ แนะนำเลยสำหรับเพื่อนๆ นักอ่านมือใหม่เนาะ ก็อาจจะเริ่มต้นด้วยเล่มนี้ก่อนก็ได้ เพราะว่าคืออันดับแรกเลยคือตัวหนังสือใหญ่ละ แล้วก็ในแต่ละบทเนี่ยไม่ยาวมาก แล้วก็เขาแบ่งบทออกมาชัดเจน คือถ้าเราไม่อยากอ่านปื้ดเดียวเลยเนี่ย เราก็สามารถแบ่งได้เนาะว่าวันนี้เราอ่านบทนี้ วันพรุ่งนี้เราอ่านอีกบทนึงอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนตัวเพียวเองเนี่ย เมื่อก่อนน่ะเป็นคนที่ไม่ใช่นักอ่านนะคะ สองสาม ปีที่แล้วเนี่ยยังอ่านหนังสือไม่จบเล่มเลย แต่ก็ฝึกตัวเองด้วยการอ่านแบบนี้ค่ะ อ่านเป็นท่อนๆไป อ่านแบบวันละ สองสาม หน้าอย่างเงี้ยค่ะ จนเราหาหมวดของหนังสือที่เราค่อนข้างจะสนใจ และในที่สุดเราก็เริ่มหลงรักการอ่าน ก็ขอให้เพื่อนๆอาจจะลองเริ่มต้นดูด้วยเล่มนี้เนาะ เพราะว่าเนี่ยอ่านง่ายมาก เพียวอ่านแป๊บเดียวจบเลย แล้วก็ได้แรงบันดาลใจเยอะจริงๆนะคะ จากหนังสือเล่มเล็กๆเล่มนี้ โอเคค่ะ งั้นเรามาเริ่มเรื่องราวกันเลยนะคะ ก็อย่างที่บอกไปว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นการเล่าเรื่องราวของผู้ชายคนนึง ซึ่งเขารู้สึกเบิร์นเอาท์กับการทำงาน แล้วก็ชีวิตต่างๆรอบตัวเนาะ แล้วก็เริ่มตั้งคำถามกับชีวิตแล้วว่าชีวิตมันไม่มีอะไรมากไปกว่านี้แล้วหรอ แล้วก็เริ่มรู้สึกว่าไม่รู้ว่าทิศทางที่ตัวเองดำเนินมาเนี่ยมัน มันเป็นอย่างที่ใจเขาเองต้องการจริงๆหรือเปล่า โดยผู้ชายคนนี้ในเรื่องเขาก็มีชื่อว่าจอห์นนะคะ ชื่อเดียวกับผู้เขียนเลย เพียวจะอ่านท่อนที่เขาเริ่มตั้งคำถามกับตัวเองนะคะ ในตอนที่เขาเนี่ยทำงานอยู่ แล้วเขาก็เริ่มคิดขึ้นมา เขากล่าวเอาไว้ว่า ผมตั้งคำถามกับตัวเองเกือบทุกวันว่า ชีวิตไม่มีอะไรมากไปกว่าการนั่งทำงานอยู่ในคอกสี่เหลี่ยม วันละ สิบถึงสิบสอง ชั่วโมง เพื่อจะได้เลื่อนตำแหน่ง แล้วหลังจากเลื่อนตำแหน่ง ก็ต้องนั่งทำงานในออฟฟิศเพิ่มเป็นวันละ สิบสองถึงสิบสี่ ชั่วโมงแล้วหรือ สมัยเรียนมัธยมปลาย ผมตั้งหน้าตั้งตาอ่านหนังสือ เพื่อสอบเข้ามหาวิทยาลัย พอเรียนมหาวิทยาลัยจบ ผมก็เตรียมตัวเองให้พร้อมสำหรับโลกแห่งการทำงาน และนับตั้งแต่วันที่เริ่มทำงาน ผมก็ทุ่มเทเวลาทั้งหมดเพื่อความก้าวหน้าในอาชีพ แต่มาถึงตอนนี้ ผมชักจะเริ่มสงสัยแล้วว่า คนที่ช่วยชี้ทางให้เหล่านั้น เพียงแค่บอกกล่าวถึงสิ่งที่พวกเขาเคยได้ยินได้ฟังมาจากคนอื่นอีกต่อหนึ่งหรือเปล่า อืม เพื่อนๆเคยมีคำถามกับตัวเองแบบนี้บ้างไหมคะ แต่เพียวต้องบอกก่อนนะคะว่าไม่ใช่ว่าทำงานในออฟฟิศหรือว่าเป็นพนักงานประจำเนี่ยจะเป็นสิ่งที่เป็นในแง่ร้ายนะคะ เพราะว่าหลายคนก็มีความสุขแล้วก็แฮปปี้ตรงนั้น ซึ่งไม่ได้เป็นปัญหาอะไรเลย เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจก่อนก็คือเข้าใจตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะ และที่คุณจรเขาเริ่มตั้งคำถามเนี่ยก็เพราะว่าเขาเริ่มสับสนแล้วว่าชีวิตที่เขาเป็นอยู่เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ หรือว่ามันเป็นสิ่งที่เขาทำเพื่อต้องการการยอมรับจากสังคม แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ บางทีในชีวิตเราเนี่ยมันก็มีเงื่อนไขหลายๆอย่างเนาะที่เราอาจจะไม่ได้ทำตามหัวใจเราได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เพียวก็คิดว่ามีคนจำนวนมากเลยนะคะที่ดำเนินชีวิตไปโดยที่ไม่ได้เข้าใจหรือว่ารับรู้ในสิ่งที่หัวใจตัวเองต้องการด้วยซ้ำ ซึ่งเพียวเองก็เป็นแบบนั้นนะคะ บางครั้งเราก็ยังตอบตัวเองไม่ได้ เราก็ยังคงสับสนอยู่เนาะ บอกตรงๆเลยว่าตัวเพียวเองเนี่ยเคยแม้กระทั่งเซิร์ช Google เลยนะคะว่าเป้าหมายของชีวิตก็คือควรจะเป็นยังไง หรือว่าความหมายของชีวิตคืออะไร คือสับสนในตัวเองเบอร์นั้นเลยอะค่ะ โอเค เรากลับมาเข้าเรื่องกันดีกว่าค่ะ วันนี้คิดว่าจะต้องยาวแน่ๆเลย น่าจะยาวกว่าที่ตั้งใจไว้นะคะ ก็ค่ะ อย่างที่ว่าคือมันเป็นเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งเนาะที่ชื่อคุณจร แล้วก็เริ่มคิดสับสนในชีวิตตั้งคำถามกับตัวเอง สุดท้ายเนี่ยเขาก็เลยเลือกที่จะออกเดินทางนะคะ เพื่อไปชาร์จแบต เพื่อไปผ่อนคลายหลีกหนีจากปัญหาต่างๆนานาที่บ้าน ค่าใช้จ่ายเอ่ย เรื่องงานเอ่ย แล้วก็ชีวิตโดยทั่วไป เขาก็คิดว่าการเดินทางครั้งนี้แหละอาจจะช่วยเพิ่มพลังให้เขาอีกครั้ง และเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตอนที่เขาเดินทางนะคะ เขาก็ขับรถไปตามเส้นทางที่เขาวางไว้เนาะ แล้วก็ปรากฏว่ามันเกิดรถติดแบบติดไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็คือรออยู่บนถนนน่ะนานมาก จนสุดท้ายเนี่ยเขาก็เหมือนมีเจ้าหน้าที่เนาะมาแจ้งว่ามันมีรถบรรทุกคว่ำ อืม แล้วทางเนี่ยมันก็ปิดเลย คือไม่สามารถสัญจรได้อีกแล้ว ก็คือต้องสตั๊กอยู่ตรงนั้นเลย คุณจรเขาก็เลยตัดสินใจที่จะเลี้ยวกลับนะคะ แล้วก็วกไปทางอื่น แล้วก็วกไปวกมาค่ะ เขาก็เล่าว่า อ่า ไปทางนั่นไปทางนี้ทิศใต้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ สุดท้ายก็คือหลงค่ะ ไม่รู้แล้วว่าตัวเองอยู่ที่ไหน น้ำมันก็จะหมด ก็ไม่รู้จะทำยังไง ก็แล้วก็เข้าไปตามเส้นทางที่มันเขียนว่าแบบถนนสายเก่านู่นนี่นั่น ซึ่งก็เริ่มน่ากลัวแล้ว ทีนี้เขาก็เห็นถนนสายนึงเนี่ย อืม อันนี้เขาก็ไม่รู้มันอยู่ที่ไหนเหมือนกัน เขาก็ลองเลี้ยวเข้าไป ปรากฏว่าไปเจอคาเฟ่แห่งหนึ่งค่ะ อยู่ท่ามกลางความเวิ้งว้างค่ะ ไม่รู้ว่าคาเฟ่อันนี้มาตั้งอยู่ได้ยังไงนะคะ เขาก็โอเคหิวก็หิวแล้วเนาะ ก็คงต้องพักที่นี่แล้วแหละ และเรื่องราวมันก็เกิดขึ้นตอนนี้ค่ะ เมื่อเขาเข้าไปในคาเฟ่ เขาก็ได้พบกับบริกรหญิงคนนึงนะคะ ชื่อคุณเคซี่ คุณเคซี่ก็มอบเมนูให้เขา เมนูเนี่ยก็คือเป็นเมนูอาหารปกติเลย แต่ที่น่าสนใจคือที่ปกหลังของเมนูค่ะ เขาเขียนไว้ว่า เหตุใดคุณจึงมาที่นี่ คุณกลัวตายไหม คุณพึงพอใจกับชีวิตหรือยัง อืม นี่แหละค่ะ คือจุดเริ่มต้นของบทสนทนาทั้งหลายที่อยู่ในคาเฟ่แห่งนี้ ต้องบอกก่อนว่าเรื่องราวทั้งหมดต่อจากเนี้ยจะเป็นแค่การพูดคุยนะคะ ของคุณจรกับคนที่อยู่ในคาเฟ่ทั้งหมดเลยทั้งเล่มเลยค่ะ ซึ่งมันเป็นเล่มไม่ใหญ่มากนะคะ ก็จะเป็นเล่มเล็กๆเท่านั้น แต่เนื้อหาค่อนข้างที่จะอัดแน่นแล้วก็น่าสนใจมากๆ เพียวคิดว่าเพียวน่าจะแยกออกมาได้สัก สาม อี พี เลย เพราะว่าอยากจะแยกหัวข้อตามคำถามที่อยู่หน้าปกหลังของเมนูนะคะ ก็คือ สาม คำถามที่ได้บอกไปแล้ว ก็หลังจากที่คุณจรได้รู้จักกับเคซี่ที่เป็นบริกรสาวแล้วเนาะ เขาก็แนะนำให้รู้จักกับเจ้าของแล้วก็เป็นพ่อครัวด้วยชื่อคุณไมค์ อันนี้เราก็จะจำชื่อไว้ก่อน แล้วเดี๋ยวเราจะคุยกันอีกทีทีหลัง ทีนี้เขาก็เริ่มคุยกับคุณเคซี่นะคะ ในหัวข้อคำถามแรกก็คือเหตุใดคุณจึงมาที่นี่ ซึ่งคุณเคซี่เขาก็บอกว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับคาเฟ่นะ แต่มันถามว่าใครคนหนึ่งมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ ถ้าเพื่อนๆไปเจอคาเฟ่แบบนี้ เพื่อนๆคิดว่าเป็นคาเฟ่ที่ประหลาดไหมคะ <laughs> ซึ่งคุณจรเนี่ยในหนังสือเขาก็บรรยายเหมือนกันว่าเขาก็แบบรู้สึกว่ามันประหลาด มันดูลึกลับซับซ้อนอะไรสักอย่าง แต่ด้วยบทสนทนาและคำถามที่น่าสนใจแบบนี้ก็ทำให้โอเคเขาก็คุยต่อเนาะว่าเขารู้สึกยังไงกับคำถามนี้ เพียวจะอ่านที่คุณจรเขาตอบคุณเคซี่ไปนะคะ คุณจรเขาพูดเอาไว้ว่า หากผมซื่อสัตย์กับตัวเองเต็มที่ ผมคงยอมรับว่าสงสัยมาหลายปีแล้ว ว่าชีวิตไม่มีอะไรมากกว่าที่ผมรู้แล้วหรือ ไม่ใช่ว่าชีวิตผมเลวร้ายอะไรหรอกนะ แน่นอนว่าบางครั้งมันก็น่าขัดข้องใจ โดยเฉพาะช่วงหลังๆมานี้ แต่ผมมีงานที่ดีพอสมควร มีเพื่อนดี ชีวิตก็พอใช้ได้ จัดว่าดีด้วยซ้ำ ถึงกระนั้นลึกๆในใจผมกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ไม่อาจอธิบายได้ เพื่อนๆเคยมีคำถามอะไรประมาณนี้กับตัวเองบ้างไหมคะ ถ้าส่วนตัวเพียวเนี่ย เพียว เพียวมีบ่อยมากๆเลย เพราะบางทีเราไม่รู้เนาะว่าเราจะไปถามใครได้ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คงจะต้องเป็นตัวเราเนี่ยแหละค่ะ ที่จะให้คำตอบถูกไหมคะ ซึ่งคุณเคซี่เขาก็ได้ ตอบกลับคุณจรนะคะ หลังจากที่คุณจรพูดไปแบบนั้น เขาก็บอกว่าไอ้ความรู้สึกนั้นแหละมันเป็นสิ่งกระตุ้นให้ผู้คนเริ่มถามคำถามที่คุณเห็นนั่นแหละค่ะ ไอ้คำถามที่คุณเห็นก็คือคำถามที่ว่าเหตุใดคุณจึงมาที่นี่ คุณเคซี่เขาก็บอกว่าการถามคำถามนั้นก่อให้เกิดแรงผลักดันให้ค้นหาคำตอบ และเมื่อไหร่ที่ใครคนหนึ่งค้นพบคำตอบ พลังที่รุนแรงไม่แพ้กันจะก่อกำเนิดขึ้น เมื่อไหร่ที่ใครคนหนึ่งรู้ว่าเหตุใดเขาจึงมาที่นี่ เหตุใดเขาจึงมีตัวตน รู้เหตุผลของการมีชีวิตอยู่ เขาจะอยากตอบสนองต่อเหตุผลนั้น เพียวมองว่ามันเป็นคำถามที่ทรงพลังมากนะคะ ตอนที่เพียวอ่านเนี่ย คำถามมันวนอยู่ข้างในเราจริงๆอ่ะ มันเหมือนเป็นแรงผลักดันเหมือนที่คุณเคซี่เขาบอกจริงๆ คุณจอห์นเองเนี่ยเขาก็มีเขียนเอาไว้ในนี้ว่าหลังจากที่เขา ได้คุยกับคุณเคซี่ในเรื่องของคำถามนี้เนี่ย มันวนเวียนอยู่ในหัว มันเหมือนเป็นคำถามว่าใครคนหนึ่งมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรกันแน่ ซึ่งหลังจากตรงนี้เนี่ยบทสนทนายาวๆของคุณจรแล้วก็คุณเคซี่ก็เริ่มต้นขึ้นนะคะ เขาก็มีการถามคำถามกันไปกันมา แล้วก็มีตัวละครอีกคนนึงก็คือคุณไมค์ที่เพียวกล่าวไปแล้วตอนต้นนะคะ ว่าเป็นเจ้าของร้านแล้วก็เป็นพ่อครัวด้วยก็เข้ามาพูดคุยด้วย คุณไมค์เขาก็บอกว่าเมื่อใครคนหนึ่งรู้เหตุผลที่ตัวเองมาที่นี่ เท่ากับเขาได้ระบุเป้าหมายของการมีชีวิตแล้ว เขาอาจพบว่าอยากทำสิ่งต่างๆสักสิบอย่าง ยี่สิบอย่าง หรือหนึ่งร้อยอย่าง เพื่อตอบสนองเป้าหมายของการมีชีวิตของตน เขาก็มีการยกตัวอย่างนะคะ หลายๆเรื่อง ก็อย่างเช่น สมมุติว่า เราเกิดมาเพื่อ อ่า เรารู้เป้าหมายแล้วว่าเราอยากจะช่วยเหลือคนไอ้การช่วยเหลือคนเนี่ยมันก็ไปได้หลายทิศทาง มันก็ขึ้นอยู่กับคนเนาะ บางคนก็อาจจะไปเป็นแพทย์ ก็คือเป็นการช่วยเหลือคน หรือบางคนอาจจะเป็น อ่า คนก่อสร้าง อ่า เขาก็ไปสร้างแหล่งพักพิงในพื้นที่แร้นแค้น หรือว่าอาจจะเป็นนักบัญชีก็ได้ ก็สามารถช่วยเหลือผู้คนในเรื่องของภาษี อันนั้นก็เป็นการตอบโจทย์เป้าหมายชีวิตของตัวเองเหมือนกัน ซึ่งตัวคุณจรเองเนี่ยเขาก็มีคำถามติดตลกนิดนึงนะคะ เขาก็ถามว่า อ่ะ แล้วถ้าผมมาที่นี่เพื่อจะได้สัมผัสกับประสบการณ์เป็นเศรษฐีเงินล้านล่ะ คุณเคซี่เขาก็บอกว่าคุณก็ทำสิ่งที่มันตรงกับคำนิยามของการเป็นเศรษฐีเงินล้านของคุณ เขาก็บอกว่าถ้ามันหมายถึงการที่จะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับพวกเศรษฐีเนาะ ก็ทำไป คุณก็ทำไปอย่างนั้น จนกว่าคุณจะมีเงินหนึ่งล้านดอลลาร์ คุณก็ต้องทำไป ในส่วนของตัวอย่างอื่นๆมันก็เหมือนกันทางเลือกเป็นของคุณเสมอค่ะ สุดท้ายคุณจอห์นเขาก็ตอบคุณเคซี่กลับไปว่า อาจเป็นเพราะว่าผมไม่รู้คำตอบของคำถามข้อนี้ พอไม่รู้ว่าตัวเองมาที่นี่ทำไมและอยากทำอะไร จึงทำสิ่งต่างๆที่คนส่วนใหญ่ทำกัน ทีนี้คุณเคซี่เขาก็เลยเริ่มเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเต่าตะหนุค่ะ เขาก็เริ่มเล่าว่าคือตอนนั้นนะเขาไปเที่ยวที่ฮาวายค่ะ แล้วเขากำลังดำน้ำแบบ snorkel อยู่ที่ชายฝั่ง และในระหว่างที่เขากำลังเพลิดเพลินกับปลาน้อยใหญ่บริเวณนั้นนะคะ เขาก็เหลือบไปเห็นเจ้าเต่าตะหนุตัวเบ้อเริ่มเลยกำลังว่ายน้ำอยู่ข้างๆ และนั่นก็เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นเต่าตะหนุตัวเป็นๆ เขาก็เลยดีใจมากเลยค่ะ แล้วตอนที่เขา ก้มลงไปมองมันนะคะ มันอยู่ใกล้ๆกับเขาพอดีเลย แต่สักพักเนี่ย เจ้าเต่าเนี่ยก็เริ่มเคลื่อนที่ออกไป ทั้งๆที่เขาสวมตีนกบอยู่นะคะ เขาก็แบบดำน้ำตามอย่างเต็มที่เลย แล้วก็ไม่ได้สวมเสื้อชูชีพด้วย มันก็คือไม่สามารถทำให้เขาว่ายน้ำช้าลงได้ เขาก็ว่ายสุดแรงเกิดเลย แต่สุดท้ายเนี่ยเต่าตะหนุก็ว่ายห่างออกไปเลย โดยที่เขาตามไม่ทันนะคะ แล้วก็มาวันที่สอง เขาก็ไม่ยอมแพ้นะคะ เขาก็กลับมาอีก แล้วเขาก็มาตามหาเต่าตะหนุ เขาก็ไปเจออีกตัวนึง ทีนี้เขาก็ลองอีก เขาก็ลองว่ายตามมันอีก ปรากฏว่าก็ไม่ทันอีกค่ะ เหมือนเดิมเลย และในวินาทีนั้นเองที่เขาได้พบกับบทเรียนสำคัญในชีวิต คุณเคซี่เขาก็อธิบายต่อไปว่า ฉันตระหนักว่าเต่าตะหนุเคลื่อนที่ไปตามการเคลื่อนที่ของสายน้ำ เวลาที่คลื่นซัดเข้าหาฝั่ง ถึงแม้จะเป็นเต่าตะหนุ แต่มันก็ปล่อยตัวให้ลอยและตีขา แค่พอให้ประคองตัวอยู่ในตำแหน่งเดิมได้ เมื่อกระแสน้ำพัดกลับลงทะเล มันจะตีขาเร็วขึ้น เพื่อจะได้ใช้การเคลื่อนที่ของน้ำให้เป็นประโยชน์ เต่าตะหนุไม่เคยต้านกระแสคลื่น แต่มันจะใช้ประโยชน์จากคลื่นแทน เหตุผลที่ฉันว่ายน้ำตามมันไม่ทัน เป็นเพราะฉันตีขาตลอดเวลา ไม่ว่ากระแสน้ำจะพัดไปทางไหน แรกๆก็โอเคอยู่หรอกนะ ฉันเกาะติดมันไปได้เรื่อยๆ บางครั้งต้องผ่อนแรงเตะน้ำด้วยซ้ำ แต่ยิ่งว่ายต้านกระแสคลื่นที่พัดเข้าหาฝั่งเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหนื่อยเท่านั้น หมายความว่าพอถึงเวลาที่คลื่นพัดออกจากฝั่ง ฉันก็ไม่มีแรงพอที่จะใช้ประโยชน์จากมัน เพื่อนๆได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของเจ้าเต่าตะหนุตัวนี้บ้างคะ จริงๆมันก็เปรียบได้เหมือนชีวิตของเราเนาะ ไอ้คลื่นที่พัดเข้าหาฝั่ง มันก็เหมือนกับผู้คน กิจกรรม หรือว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้น ที่มันดึงความสนใจ ดึงพลังงาน แล้วก็เวลาของเราไป มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับเป้าหมายชีวิตของเราเลย มันไม่ได้ช่วยอะไรเลย แล้วก็เป็นแรงต้านด้วยซ้ำ แต่เราก็ใช้เวลาใช้พลังงานของเราไปกับสิ่งนั้นมากมายเท่าไหร่ เราก็อาจจะหลงลืมตรงนั้นไปนะคะ ส่วนคลื่นที่พัดออกจากฝั่งเนี่ย มันก็คือเหมือนกันคือเป็นขั้วตรงข้าม ก็จะเป็นผู้คนเป็นกิจกรรมต่างๆ ที่จะช่วยเราให้บรรลุเป้าหมายในชีวิตของเราได้ แต่เวลาที่เราเสียพลังงานของเราไปแล้วเนี่ยกับคลื่นที่พัดเข้าฝั่ง เราก็จะไม่มีแรงเหลือพอและ เวลาที่มีคลื่นพัดออกจากฝั่งมาเนี่ย เราไม่มีแรงที่จะไปต่อ เพราะฉะนั้นมันก็เลยเหมือนเป็นการที่เราสตั๊กอยู่กับที่ เพราะว่าเราไม่รู้ว่าเราจะไปทางไหน ก็มีบทหนึ่งนะคะที่คุณเคซี่เขาก็ยกตัวอย่างเนาะว่าเวลาที่เรามีเป้าหมายแล้วว่าชีวิตเราเนี่ยเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่อทำอะไร เราจะสามารถที่จะมีแรงผลักดันจากสิ่งรอบข้าง เพื่อที่จะไปให้ถึงเป้าหมายนั้นได้ มันก็อาจจะเป็นเหมือนหนังสือเล่มอื่นๆเนาะ เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินคือ law of attraction คือกฎแห่งแรงดึงดูดอย่างเงี้ยค่ะ ว่ามันไม่ใช่เป็นเรื่องลึกลับซับซ้อนหรือว่าเป็นไสยศาสตร์อะไรนะคะ แต่ว่ากฎเหล่านี้มันมันเป็นเรื่องง่ายๆที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน อย่างที่เขายกตัวอย่างเอาไว้ในหนังสือก็เช่นว่ามีทฤษฎีหนึ่งที่ชื่อว่าทฤษฎีจำนวนทวีคูณ ก็คือถ้าคุณบอกอะไรบางอย่างกับใครคนหนึ่ง และบอกให้เขาไปบอกต่อคนอื่น แล้วคนนั้นก็ไปบอกคนอื่นต่อๆไป ในอีกไม่ช้า ข้อความของคุณก็จะไปถึงหูคนจำนวนมากกว่าที่คุณคุยด้วยเป็นการส่วนตัวเยอะเลย นั่นก็คือเวลาที่เราบอกอะไรใครไปค่ะ มันก็จะกระจายตัวออกไปเนาะ ซึ่งตัวเนี้ยเขาก็ยกตัวอย่างว่าอย่างเช่นว่าสมมุติว่าเรามีเพื่อนที่สนใจอะไรอย่างหนึ่ง คือเขาหลงไหลในเรื่องนั้นมาก แล้วเราก็เห็นเลยว่าเขามี passion สุดๆ คือเขาตั้งใจทำมากๆ แล้วเวลาที่เรารู้จักใครสักคนนะคะ ที่จะสามารถช่วยเหลือเขาได้ในการทำงานตรงนั้น หรือว่าในเป้าหมายที่เขามีตรงนั้นเนี่ย เราก็จะแนะนำถูกไหมคะ เพราะเรามองเห็นแล้วว่าเขาไปได้แน่นอน เพราะว่าเขาตั้งใจจริงๆ ยกตัวอย่างอย่างสมมุติตัวเพียวเองเนี่ยเพียวมีเพื่อนที่เขาสนใจในเรื่องของการทำขนมเงี้ย เพียวก็รู้แล้วว่าคนนี้เขาชอบมากๆ แล้วพอดีเราไปรู้จักกับพี่คนนึงที่เขาอ่ามีสูตรทำขนมที่แบบอร่อยมากเลยเนี่ย ทีนี้แหละเราจะเริ่มแนะนำให้เขาสองคนรู้จักกันแล้ว เพราะว่าเรามองเห็นความหลงไหลตรงนั้นของคนทั้งคู่อะค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องราวที่ดำเนินต่อไปอย่างนี้เรื่อยๆ มันถึงบอกว่าบางทีความสำเร็จเนี่ยมันอยู่ที่ connection เนาะแต่ไอ้ connection เนี่ยมันไม่ใช่การที่เราไป เขาเรียกว่าอะไร ประจบคนอื่นเพื่อที่จะได้รับความช่วยเหลือ แต่ connection เนี่ยมันจะมาเพราะว่าเป้าหมายชีวิตของเราชัดเจน ความหลงไหลของเราเนี่ยมันไปทำให้คนอื่นมองเห็นในความตั้งใจของเรา และมันก็จะเหมือนกับคลื่นที่ซัดออกจากฝั่งอะค่ะ เมื่อเราพบแล้วว่าเราต้องการอะไรจริงๆ แล้วเราก็ปล่อยตัวเองอะค่ะ ให้ไหลไปกับคลื่นที่มันช่วยซัดเราออกจากฝั่ง ทีนี้เราก็จะไปได้เร็วขึ้น แล้วเราก็จะประสบความสำเร็จได้เร็วขึ้น และอย่างที่เคยบอกไว้นะคะว่าไอ้คำว่าความสำเร็จเนี่ยอย่าให้ใครมาตัดสิน มันไม่ได้มีค่าวัดที่จำนวนเงินทองหรือว่าจำนวนผู้ติดตามในโซเชียลมีเดียอะไรก็ตาม สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ตัวเราเองเนี่ยแหละค่ะว่าเราจะพึงพอใจที่จุดไหน เพียวก็ขอจบ อ่า อี พี นี้ไปด้วย อ่า ท่อนนี้นะคะ ที่เขาได้บอกเอาไว้ว่า คุณเท่านั้นที่รู้ว่าต้องการอะไรจากการมีชีวิตอยู่ อย่าปล่อยให้สิ่งต่างๆ หรือผู้คนผลักดันให้คุณไปอยู่ในจุดที่รู้สึกว่าไม่สามารถควบคุมชะตาชีวิตของตัวเองได้อีกต่อไป จงเลือกทางเดินชีวิตของตัวเองอย่างกระตือรือร้น ไม่อย่างนั้นมันจะถูกเลือกให้คุณ เพียวก็หวังว่าการเล่าหนังสือของเพียวในวันนี้จะเป็นส่วนเล็กๆนะคะ ที่ช่วยเพื่อนๆในการตอบคำถามที่ว่าเหตุใดคุณจึงมาที่นี่ ได้ดีมากขึ้น และก็ขอให้เพื่อนๆทุกคน หาคลื่นที่ซัดตัวเองออกจากฝั่งได้เจอเร็วๆนะคะ ยังไงเพียวก็ฝากติดตามแล้วก็ subscribe ช่องของเพียวเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ติดตามกันต่อไปใน อี พี หน้า เพียวก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของคำถามต่อไปก็คือคุณกลัวตายไหม มาจากหนังสือเล่มเดียวกันนี้ อย่าลืมติดตามนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ